สวัสดีจ้า ยายก๊อก Channel มาแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ยายก๊อกกับสิพาย่างไปเฮ็ดงานเลยจ้ะเด้อ เดี๋ยวย่างไปเฮ็ดงานเนาะ เดี๋ยวเด้อ เตรียมของก่อนเด้อ เตรียมกระเป๋าก่อน เอาใส่กระเป๋าก่อน กระเป๋าสะพาย ของก็หลายหลายจ้ะ ยายก๊อกก็จักขนพี่สั่งมาเนี่ย หลายคัก ทั้งกระเป๋าทั้งเป้ ของหลายคัก ของในกระเป๋านี่ จักของกิน จักของใช้ จักไอ้นั่นน่ะ ทิชชู่ แอลกอฮอล์มีหมดจ้ะ อืม นั่นแหละ จะเดินไปทำงานเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อยายจะกลับกล้องให้เบิ่งไปทางหน้าเนาะ อืม นะ อืม เอาเข้าไปนะ ย่างไป ยายก็นั่งรถเมล์เนาะ นั่งรถเมล์จากบ้านนะ จากบ้าน จากพัฒนาการยี่สิบห้านะจ๊ะ มา มา มาก็มาลงอยู่อันแถวแถวไอ้ถนนเพชรบุรีแถวแถว แถวแถวเขาจะบอกว่าป้ายมสวจ้ะ คนจะลงเยอะตรงนี้คน คนจะลงเยอะมาก ป้ายมสว ลงมา ลงมาแล้วก็ย่างมา ย่างเข้าซอยมากะ ย่างเข้าซอยมากะ ข้ามคลองแสนแสบมาจ้ะ ก็ขึ้นสะพานข้ามคลองแสนแสบมาก็มา มานี่แหละ มสวค่ะ ย่างผ่านมสวนี่แหละ คนก็หลาย คนก็ย่างผ่านนี่แหละ เพื่อสิแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานหม้องนั้นหม้องนี้เนาะ แต่คือบางคนก็มาลงเรือแน่ ลงเรืออยู่มสวจั่งซี้นะ ท่าเรือมสว ยายก็ลง ลงรถเมล์ ถ้าอันป้ายมสวคือกันค่ะ นั่นแหละ มาก็ย่างมา ย่างมาก็มาจั่งซี้แหละ ย่างไปเรื่อยๆนี่แหละ ย่างไป เบิ่งลม กินลมชมวิวไปจั่งซี้เนาะ อืม ก็อากาศก็ดีอยู่ มันก็เห็นต้นไม้สีเขียว เห็นหญ้าสีเขียว เห็นตึกลาน เห็นตึกพู้นน่ะ มีแต่ตึกสูงสูง สูงๆ แต่ก็ยังดีจังมี มีสนามหญ้าแหน่ พอได้แบบเขียวๆ ก็บางทียายออกมาย่างออกกำลังกายอยู่นี่แหละจ้ะ แต่ช่วงนี้เขายังบ่ให้ออกกำลังกายกะบ่ได้ออกละจ้ะ ก็ย่างเบิ่งซื่อ ย่างเขาก็เฮ็ดอันนี้กั้นไว้ค่ะ กั้น กั้น กั้นรั้วไว้ อันนี้ก็รดน้ำ รดน้ำ รดน้ำหญ้า หน้าสนามบอล ถ้าปกตินี่คนบอลนั่นก็หลายแล้วค่ะ อืม นี่ นี่ก็ อันนี้คณะศึกษาศาสตร์ มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะจ๊ะ ก็เดินผ่าน เดินผ่าน เดินมา เดินมา ก็เดินไปเรื่อยนะ ยายก็เดิน ชมต้นมงต้นไม้ไป โอ้ มาเห็นนี่ มาเห็นมันนี่ แม่บ้านเขาปลูกเตยหอมไว้ ปลูกตะไคร้ไว้งามงามงามพุ่นน่ะ มีหมด มะกรูด มะ ต้นมะกรูดก็ค่ะ โอ้ ยายอยากได้ไปปลูกอยู่สวนเด้เนาะ งามคักตะไคร้ก็ดิใบเตยก็ดิ พอได้ใช้อยู่เดะนี่ อืมต้นมะกรูดเขาปลูกไว้ โอ้ย คิดฮอดเด้คิดฮอดสวนเด้ว่าเห็นน่ะ อืม นี่ก็ย่างมานี่นะคะ คนก็ย่างไปย่างมาหลายจ้ะ อืม คนก็ ย่างไปย่างมานี่ก็ ก็เป็นตึกเป็นลานบ้านช่องหมด โอ้บ่แม่นบ้านช่องเนาะเป็นตึกเป็นตึกเออ สมัยยายมาแมแรกๆหั้นตรงนี้หั้นเป็น ยังเป็นขี้ดินขี้ดิน อันนั้นอยู่ยังบ่ได้ลาดซีเมนต์แบบนี้จะย่างผ่าน เข็นรถอั่นไปส่งจดหมาย โอ้ยยากเด้สมัยแต่กี้ สิบปีก่อนเนาะยายก็มาอยู่นานแล้วเดะ เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นลาดซีเมนต์หมดค่ะย่างไปทางใด ฮอดไปรษณีย์กักฮอด ทั่วหมดแน่นมสวพื้นที่ใดบ่มีซีเมนต์บ่มี มีซีเมนต์หมดค่ะบ่มีซีเมนต์แต่บ่องอั่นปลูกหญ้าละมั้ง เออจ้ะ ขนาดปลูกต้นไม้ยังมีซีเมนต์เนาะก่อขึ้น บักสูงเนาะอืมนั่นแหละ ยายก็พามาย่างมาเฮ็ดงานเนาะย่างไปบ่อนเฮ็ดงานยายก็ถ้าตั้งใจย่างจริงๆก็ จากมสวนี่ก็บ่ฮอดสิบนาทีจ้ะ บ่ฮอดสิบนาทีก็ฮอดแต่ย่างเล่นย่างหัวไปเนาะยังเช้าอยู่ยังบ่ฮอดเวลาทำงาน นี่ยายก็พาเบิ่ง สตาร์บัคจ้ะ อืมสตาร์บัค ตึกนี้น่ะตึกของมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒเนี่ยมันเป็นโรงแรมนำเด้จ้ะสวูเทลโรงแรมสวูเทลชื่อว่าโรงแรมสวูเทลจ้ะเออไผอยากมาพักก็ได้คนนอกก็มาพักก็ได้สวูเทลจ้ะ ในมหาลัยเขาจะมีโรงแรมด้วยแล้วก็มี ธนาคารต่างๆธนาคารไทย ธนาคารมีทุกธนาคารธนาคาร กรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพค่ะมีหมดสตาร์บัคค่ะ มีหมดเลยจ้ะอืม แต่ปกติน่ะตรงนี้มันสิเป็น ถ้าวัน ถ้าวัน อังคารกับพฤหัสน่ะจะเป็นตลาดนัดจ้ะตรงพื้นที่แถวนี้เป็นตลาดนัดหมดเลยจ้ะแต่เดี๋ยวนี้ โควิดค่ะเขาก็เลยบ่มี ก็เลยโล่งซี้ล่ะค่ะ คนก็บ่ค่อยมีนะ จ้ะอืม คนก็บ่ค่อยมาเฮ็ดงานเนาะอืม และแต่ก็มีจะมีน้ำพุงามๆน้ำพุของมสวก็ได้ อืม มันก็เป็นหิน เป็นเขามาประดับมาประดับ สถานที่เนาะ อืม นี่แหละค่ะตรงนี้ก็เป็นถนน เดินตรงไปนี่ก็จะเป็น สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดจ้ะอืม สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนะย่างผ่านมสวเนี่ยมาก็มาทะลุ ถนนสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด ที่ยาย ตึกที่ยายเฮ็ดงานอยู่กับตึกสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดนี่แหละจ้ะ อืมจ้ะนี่ก็ย่างก็ย่างมาคนมาทำงานหลายหลายจ้ะ มาแต่เช้าแหน่มาสายแหน่ แต่ยายสิเลือกมาแต่เช้าเพราะว่า สายแล้วมันลุกลนลนเนาะ เนาะบ่มัก รีบๆลนๆ อืมนี่แหละ นะแม่เบิ่งกันน้ำพุเนาะ นั่งนั่งจะ ข้าวกันนะเขาให้นั่งอยู่บ่บุเนี่ย สวัสดีจ้าเนี่ย เห็นบ่ เออหกนาที เนี่ยมันก็มีน้ำพุจ้ะ มีน้ำพุงามอยู่จ้ะอืมมื้อนี้ยายนั่นแน่สำบายแน่บ่ยายไปซื้อขากล้องมาเมื่อวานนี้ร้อยห้าสิบจ้ะ <laughs> เออก็สบายแน่บ่ได้กลับกล้องแบบยากแน่เนาะเออกลับกล้องง่ายแน่เนาะวันนี้นะไลฟ์สดบ่ได้ก็หมุนเอาจั่งซี้แหละเนาะเนี่ย หมุนไปหมุนมาพี่น้องสิเวียนหัวบ่บุเนี่ย เออทางนี้ก็ทางใต้มันเป็นหม้องจอดรถ หม้องใต้สนามฟุตบอลเนี่ยมันสิเป็นหม้องจอดรถดอกสิมีรถขึ้นมาลงไปจอดทางใต้ อืมนั่นน่ะก็มีอั่น น้ำพุอะจ้ะเออ งามอยู่ นั่งเย็นเย็นดีซะ นั่งอยู่ริมนี้นะยามสิมาหายบ่บุ จ้ะอืมเนาะ หายก็อย่าดอกเนาะ โอ้ให้นั่งแน่เออ ยายก็หอบฟางเลยบ้าหอบฟางคือหยังทั้งกระเป๋าเนอะทั้งเป้ทั้งมีต้องใส่ของกินแน่ใส่ ของใช้ของหยังกระดาษทิชชงทิชชู่เนาะ อืมเนี่ยแค่นี้แหละเนาะคลิปนี้มันสิยาวโพดเนาะ ยายว่าแค่นี้แหละ คิดฮอดคิดถึงคุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องญาติ เพื่อนพี่น้อง ลูกป้าลูกลุงป้าเอาอาลูกหลาน เพื่อนเนี่ยคิดฮอดมาคุคน อืมคิดฮอดเด้อว่างก็มาทักทายกันเด้อยายก็ว่างก็สิมาทักทายแบบซี้ล่ะจ้ะ เอามากดติดตามยายในเด้อยายก๊อก Channel เด้อจ้ะเด้อขอบพระคุณจ้า สวัสดีจ้า